สวย ชอบชุดเนี่ยดูนะจะกางปีกแล้วทุกคนนี่นี่ นี่อุ้ยสวยอ่ะแม่ มันเออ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 ได้เนี่ย
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เอาสุกี้ก่อน สุกี้กับก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ตำมั่ว
สุกี้หนึ่งก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวกับสุกี้ก่อนนะคะจึงตำมั่วเนาะ เพื่อเอาตำมั่วก่อนเตลูก เอาอย่างมากก็ได้เป็นบ่เอาสากกระเบียก่อนบ่ลูก
เออ
เดี๋ยวเอาตำมั่วก็มันจะได้กินน้ำกันเนาะ
เออเออ
เอาหามาอะไรตะนะหึง
นกคุ้ม
<laughs> นกคุมลี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ตำมั่วก่อนนะจ๊ะ ลูกสาวมาจากขอนแก่นค่ะตั้งใจมาเลยค่ะขี่รถอีเตางูบงูบมาเลยค่ะ เขาเออรถอีเตาดิเก่ง
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเหมือน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าค่ะ
เขาเรียกว่ารถอีเต่าบ้านเขารถเออรถอีเต่า
เออเออเขาที่เก่าก็ได้ มันเหมือนเนาะ
มันเหมือนเต่านะจ๊ะ
วันนี้สวย ชอบชุดเนี่ยดูนะจะกางปีกแล้วทุกคนนี่นี่ นี่อุ้ยสวยอ่ะแม่ มันเออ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 ได้เนี่ย
ต้องเอานี่ลงก่อนเก่งเพราะว่าปีกมันอยู่สูงปะเนาะต้อง
มันเหมือนมันเหมือนเพลงอะไรนะแม่เพลงเนี้ยเอ๊ะมันคุ้นๆอยู่นะ แม่กางเกงแลบ
อุ้ย อืม
เดี๋ยวนะเอ๊ะมันติดอยู่ที่ปากทุกคนมันมันเหมือนเพลงอะไรนะทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อย จะบินแล้ว สวยๆแม่กลางปีกบินเลยครับแม่เขาบอก เออ butterfly เออ วันนี้ไม่ได้เดินนะครับวันนี้บินเอานะ
ปีดเอานะจ๊ะเออ
เจ็บไหมแม่
บอละ มันมีมันมีมันมีหัวสำรองเนาะ
ของไม่พอแล้ว
เมื่อวานถ้าเป็นเจ้ามือวานนี่แม่ตายคอหลอได้เก่ง เพราะแม่กินยาภูมิแพ้เมื่อวานเนี้ย แม่แพ้ มื้อนี้ดีดดองๆได้เด้อ
เออเออวันนี้ดีเลยว่าจะกินเอ็มร้อยอยู่
สิกินกาแฟบักกี้
เออเออรอก่อนกินเหมือนกัน
อืม
แวมไพร์สาว ถังเป็นอย่างบ่ล่ะแม่ ไม่ได้เป็นห่วงหัวแม่เลย
<laughs>
แต่แกแข็งแรงแล้วทุกคน เออเออจะบินแบบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านสวัสดี
อุ้ยสวัสดีนะคะ เอ้า เพิ่นบ่พากันเฮ็ดงานหรือมื้อนี้
ทำครับ
ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่วันหยุดนะวันเนี้ย
เขาก็ดูงาน
เพิ่นเพิ่นคือเบิ่งเฮาหลายแต่เก่งเพิ่นลักลอบงานมาเบิ่งได้นี่เนาะ
ลักลอบงาน
เขา เขาไปในห้องน้ำไปเบิ่งได้นี่
เออ
ทำท่าไปเข้าห้องน้ำแม่นบ่
เขาดูไปด้วยทำงานไปด้วยจะได้คิดงานออกไง
เอ้า เจ้านายไม่ว่าเหรอ
พักเที่ยงได้แม่เพิ่นว่า
อ๋อเหรอ
เออพักเที่ยงจ้า
อ่ะมันเฮ็ดตัน
พักเที่ยงกินข้าวไปด้วยดูเราไปด้วยไงคุณแม่
อ๋อเหรอ
หนึ่งพันแปดร้อยแล้วคุณแม่
กินข้าวกับอีเกียบ่จ้า
เออกินข้าวกับอีเกียบครับ ทำไมแม่รู้หนูแอบดูในห้องน้ำ
<laughs> ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีนะคะ โอ้ยเอาอีกแล้วนะเก่ง
นี่ปีกเหรอ
มันก็หนีบเนาะ
ใส่มะเขือเทศเยอะจังแม่
มันจะแสบค่ะแม่บ่แพ้แม่บ่ห่วงค่ะ
แม่จะไม่ห่วง
ไม่ห่วงนะคะขอให้อร่อยเป็นหลักนะคะเรียงค้นมาทำไมใส่มะเขือเทศเยอะจัง
อืม
มันไม่เสียดายเลยไม่เสียดายค่ะขอให้อร่อยค่ะเพราะว่าเวลาเขาตำมะเขือเทศหน่อยเนี่ยมันจะไม่เป็นน้ำ
อืมอืมอืม
ถ้าเราตำเยอะมันจะเป็นน้ำมันจะอ้วนรัวมันจะแสบค่ะอืมไม่เอาความอร่อยเป็นหลักนะคะ
อร่อยเนาะ
ถ้าว่าอร่อยค่ะเพิ่นไม่กินทีเดียวเพิ่นหนีจ้าอันนี้ลูกสาวมาจากขอนแก่นเพิ่นไม่กินสามเทียสี่เทียแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าเพิ่นตีใจมาขี้เคียน่ะ
เออ
อันนี้ตำมั่วไม่ใส่หัวหอยเออใส่แล้วใส่หมดทุกอย่างแล้วนะจ๊ะอันนี้ตำป่านะจ๊ะ มันเลิศมากนะ แม่แม่ชอบใส่มะเขือเทศเยอะๆนะคะ
อ่ะดูดู
ไม่น่าอันช้อนโอ้ยไอ้จานมันไปเลยฮะ
ตำป่านะครับ
รวยแล้วดิอันละฮะแม่ เป็นจะได้รู้คือจืดคืออืดแท้ลูกคือบ่อันคือบ่อันไปหนามาหลังเนนมันคือบ่โบกในลูกมันบ่แซ่บสมาลูก
อยากนั่งโดน
อะไรตะละหามฮะนั่งโดนกับสร้างของอีกตอนนั้นลูก
สุกี้
ฮะ
สุกี้
สุกี้กระเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวเมียนมานี่ก่อน โอ้ยผักนะแม่นายังไม่มีผักกับอันนั้นเลยเนี่ยมาเอาทั่วพูกับผักอันเนี้ย
โอ้ยดูเป็นตาแซ่บเนาะ
เนี่ย ทั่วพูเลิศมากนะคะ เท่านั้นเลยจ้ะ อ่านสกี้นะคะ